เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ผมภาคภูมิ พันธุ์สถิตย์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงนาเนื้อที่100 กว่าไร่นะครับที่บางปลาม้าสุพรรณบุรีครับ จะพามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาของเกษตรกรชาวนานะครับเชื่อว่าในช่วงนี้ชาวนาทุกท่านคงกำลังเฝ้ารอฟังอยู่นะครับว่าจากนี้ไปในอนาคตคสช.หรือว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะมีนโยบายใดมีโครงการใดมาช่วยเหลือเรื่องของราคาข้าวแต่ว่าวันนี้จะพามาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับเป็นชาวนาที่เขาเรียกกันว่าเป็นชาวนาเงินล้านไม่พึ่งพาเรื่องของโครงการนโยบายที่จะออกมาในการช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวเพราะว่าเขามีต้นทุนการทำนาที่ต่ำมากแล้วท่านนี้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2538 ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกันนะฮะเพราะว่าชีวิตของเขาน่าสนใจเรื่องราวการทำงานของเขาน่าสนใจแล้วก็น่าจะให้แนวคิดให้ข้อคิดที่ดีกับเราได้อย่างดีทีเดียวนะครับ เกษตรกรชาวนาท่านนี้ชื่อว่าพี่ชัยพรพรหมพันธ์ครับ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ชักชิงทั้งกลองของมงจะแทงดิ่งมอง
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับชาวนาตัวอย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะครับพี่ชัยพรพรหมพันธ์นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
รำวง
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ นาของพี่หมดเลยนะฮะ
ครับเนี่ยที่เห็นเขียวๆเป็นขอบเนี่ย
100 กว่าไร่ที่ทำนาอยู่พี่ชัยพรทำนาตั้งแต่เด็กตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุก็คือ53
ก็ตีซะ 40-50 ปีแล้วเป็นชาวนา
ครับ ก็คือทำนาที่ทำจริงๆประมาณสัก40 ปี
40 ปี
ครับ
รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของพี่ก็ทำนา
ก็ ทำนาแต่ทำแบบใช้ค่อยเป็นค่อยไปคือใช้ไม่ฉีดอะไรกับใช้สารเคมีและมาพอยุคผมก็คือต่อรับช่วงจากพ่อมาก็ยังใช้สารเคมี
ครับ ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเมื่อพ.ศ. 32ที่มาใช้สมุนไพรควบคุมแมลง
พี่ชัยมาเล่าให้ฟังหน่อยวิธีการลดต้นทุนการผลิตในการปลูกนาทำนาเนี่ย
ครับ ก็คือขั้นตอนอันดับแรกพอเกี่ยวแล้วเนี่ยพอเกี่ยวเที่ยวแรกไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพอรถเกี่ยวจะเต็มนาเลยเราก็พักไว้สัก3
ใช้ทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง ครับ ครับ
วันแล้วใช้วิทน้ำใส่แล้วก็มีขุกสำหรับย่ำฟางเนี่ยของเรายังไม่มีปัญหาจะไม่ติดฟางเพราะเราทำเครื่องไม้เครื่องมือเองได้
ครับ
เพราะตอนเด็กๆเคยอยู่อู่มาก่อนก็เลยทำเครื่องไม้เครื่องมือได้
อืม
เราก็จะย่ำฟางให้มันราบไปกับน้ำจุลินทรีย์ก็ย่อยสลายอาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาใช้ลูกฟักหรือใช้รถปั่นหรือว่าจะไถก็ได้เกษตรกรมีเครื่องมืออะไรก็ใช้ได้แต่ที่ดีก็คือหนึ่งได้ย่อยสลายควางแล้วพวกหญ้าพวกข้าวปนอะไรมันก็จะงอกขึ้นมาพอเวลาเราทำเทือกหว่านข้าวมันงอกมาแล้วมันก็ไม่มีเม็ดแล้วก็ทำให้เนียนแบบเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ
และหญ้าก็ไม่ขึ้นเพราะว่าหญ้ามันได้งอกไปแล้วมันไม่มีพันธุ์แล้ว
อืม อันนี้ขั้นตอนแรกเลย
ก็คือ ขั้นตอนแรกแล้วข้อนี้พอเราหว่านเนี่ยเราจะหว่านแห้งถ้าหว่านน้ำเนี่ย
ครับ
หลายวันพวกข้าวจะตั้งต้นได้ถ้าเราหว่านแห้งเนี่ยข้าวมันจะขึ้นสม่ำเสมอเพราะว่า
ครับ
เราหว่านมันไม่มีน้ำแล้วแต่เราจะต้องทำลมเป็นกะทิแล้วหว่านแห้งแล้ว4 วันเอาน้ำเข้าเลยหญ้ามันจะไม่ขึ้น
ครับ
ข้าวปนจะไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเป็น10 วันถึงจะวิทน้ำใส่พอดินแห้งแตกและแห้งข้าวเลยเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้น
อืม
แต่ของเราเนี่ยดินยังเละๆอยู่เลยหญ้ายังไม่ถึงงอกเราก็เอาน้ำเข้าแล้ว
ครับ อืม
ก็คือวิธีนี้ก็คือได้จากที่ว่า เคยมีฝนตก เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วฝนมาตกพอหว่านข้าวได้4 วันแล้วฝนตกเนี่ยปรากฏว่าหญ้าไม่ขึ้นข้าวดีดไม่ขึ้นเราก็เอาตรงนั้นมาเป็นตัวอย่าง
ครับ อืม
ก็เลยทำให้เราเนี่ยก็คือมันก็เนียนโดยที่ว่าหญ้าก็ไม่ขึ้น
ครับ
มีหญ้าขึ้นมั่งนิดหน่อยแล้วก็ยาเก็บไปฉีดมันก็ลดต้นทุนได้
อืม เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็
ก็คือเรานานๆก็เนี่ยก็คือ
ไถหว่านปลูก
ดูคอยดูน้ำบ้างแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
ยาไม่ต้องฉีดอะไรเลยเพราะว่าตัวห้ามตัวเบียมันควบคุมกันเอง
อืม
พอเราไม่ฉีดอะไรเลยเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้วเพราะมันสมดุลกันแล้วแต่ถ้าแปลงที่ใช้สารเคมีต้องฉีดบ่อยก็เพราะว่า
ครับ
มันไปฆ่าตัวห้ามตัวเบียนตายหมดแมลงที่มีประโยชน์มันตายไปหมดแล้วก็เลยทำให้
ครับ
แมลงอะไรมาก็รับไว้หมดเลยเหมือนข้าวไม่มีภูมิคุ้มกันแล้ว และข้าวมันจะมี2โรคมีแมลงกับเชื้อราเชื้อราเราก็ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาของอาจารย์จิรเดชที่มหาลัย
ครับ อืม
แล้วก็สมุนไพรเราก็ใช้สมุนไพรที่เราทำขึ้นมาเอง
ครับ
อย่างเช่นพวกใบสะเดาข่าแก่ไอ้ใบสะเดาแล้วก็บอระเพ็ดฟ้าทลายโจร3อย่างนี้เป็นยา
ครับ
ฉีดฆ่าและไล่แมลงได้แล้ว
อืมวิธีการต่างๆนานาที่พี่ชัยพรเล่าให้ฟังเนี่ยใช้สารเคมีก็ใช้แบบน้อยมากใช้ปุ๋ยก็เท่าที่จำเป็น
ครับ
ลดต้นทุนการผลิตได้เยอะมากแบบนี้เนี่ย ชาวนาทั่วไปทำได้ไหม
ก็คือทั่วไปอะถ้าเกิดไม่ชาวนาที่ไม่อคติทำได้ ก็คือชาวนาที่อคติก็คือในกรณีที่
ยังไงฮะ ครับ
ใช้สมุนไพรถ้าเกิดว่าพลาดถ้าเสียเนี่ยเป็นหนอนอะไรเนี่ยเขาจะพูดเลยเอ้ยสมุนไพรใช้ไม่ได้ผลหรอกแต่ถ้าเกิดว่าใช้สารเคมีแล้วเป็นเพี้ยนะเพี้ยกินทั้งทุ่งอ่ะเงียบกริบไม่มีใครพูดเลย
อืม อืม
ว่าใช้ยาแล้วเพี้ยกินน่ะก็คือมันอยู่ที่ช่วงของการทำเพราะเราจะรู้ว่าเพี้ยจะมาประมาณเมษาเนี่ยถ้าเราหว่านแล้วก็ก่อนเมษามันก็ไม่มีปัญหาเรื่องเพี้ยแล้ว
ครับ อืม
อันนี้เราก็จะไปเผชิญหน้าสิว่าเราก็รู้ว่าเพี้ยจะมาเมษาของทุกปีเพี้ยจะระบาดตลอด
ครับ
แต่ปรากฏว่าเราหว่านตั้งแต่ธันวา ประมาณสักมีนาปลายๆเราก็เกี่ยวแล้วเกี่ยวก็ไม่มีปัญหาเรื่องเพี้ยแล้ว
ต้องรู้วิธีรู้จักธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ต้องมีความอดทนคือไม่ใช่ว่าพอใช้ช่วงแรกแล้วเกิด
ใช่ นั่นแหละถ้า
ไม่เห็นได้ผลเลยกลับไปใช้สารเคมีดีกว่า
ใช่ ทีนี้การที่ว่าใช้สมุนไพรมันสามารถลดต้นทุนได้แล้วเราทำเองได้ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกแต่สารเคมีต้องนำเข้า
ครับ
ก็ทำให้เนี่ยเราขาดทุนกับต่างประเทศอยู่แล้วเพราะเรานำเข้าสารเคมีมา
ครับ อืม
เวลาขายเนี่ยไอ้ที่ผมทำใช้สมุนไพรเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ลดต้นทุนเนี่ยเราขายเนี่ยมันก็ไม่มีกำไรเพราะว่าเรากำหนดเองไม่ได้เลยแต่ถ้า
อืม
เรามาทำแบบนี้เราสามารถกำหนดได้หมดเลยอย่างเช่นอ้าวเราจะลดปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราต้องให้ดินดีก่อน
ครับ อืม
มีจุลินทรีย์แล้วก็ มีพวกฟางมีอินทรีย์วัตถุในดิน
อืม
อ้าวแล้วก็มาใช้พวกสมุนไพรเนี่ยมันลงทุนน้อย
ครับ
แล้วก็มาใช้ไตรโคเดอร์มามันก็ลงทุนน้อยไร่ 5-6 บาทเอง ก็ทำให้ต้นทุนเนี่ยเราสามารถควบคุมได้
ครับ
เราก็ พอต้นทุนเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้เนี่ยเวลาเราขายได้เท่าเขาเราก็ได้กำไรมากกว่าเขาแล้ว
ที่ว่าลดต้นทุนเนี่ยพี่ชัยพรตกลงต้นทุนต่อไร่ของพี่เนี่ยที่ได้ข้าวเอาเฉลี่ยข้าว1
ครับ
ตันแล้วกัน
ครับข้าวหนึ่งตันข้าวหนึ่งตันเนี่ยถ้าทำผมจะมีสองทางเลือกก็คือถ้าทำระบบผู้จัดการนาหมายความว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
เท่าไหร่ ครับ
เรามีนากับโทรให้เขามาทำเนี่ย จะลงทุน 4,300 บาทต่อไร่
อันนี้คือคนที่ไปเช่านา
ก็คือเนี่ยคนเช่านา
เขาทำ
เขาทำแล้วก็
แล้วใช้สารเคมีด้วยใช้อะไรด้วย
ตัวเองไม่ทำเลยนั่นไม่ใช้สารเคมีสิในกรณีที่ 4,300 นี่คือใช้แนวที่ว่าใช้สมุนไพรถ้าใช้สารเคมีจะเพิ่มมากกว่านี้ จะ 4,300 บาทถ้า
อ๋อแต่นี่คือต้องไปเช่านาเขา
เช่านาเขาแต่ลงถ้าเกิดว่าเราทำระบบเป็นลูกจ้างตัวเราเอง
อืม
ก็คือค่าเช่าเราก็คิดค่าเม็ดพันธุ์ค่าฉีดสมุนไพรค่าหว่านค่าวิทน้ำคิดหมดทุกอย่างเราหักของเราออกค่าแรงของเราไร่ละ
ครับ
2,400 บาท ได้กำไรก็ไร่ละ 2-3 พัน
ครับ
4,000 มันขึ้นอยู่กับราคาข้าวถ้า
อืม
8,000 ก็ได้กำไรอยู่นะ 6,000
ครับ
เพราะเราคิดค่าแรงของเราด้วย
อืม
มันก็จะได้น้อยหน่อยถ้าเราคิดค่าแรงแล้วก็จะได้ประมาณนั้น
ครับ
4,000 5,000 แต่ลงถ้าเกิดช่วงระยะที่มีโครงการน่ะมีจำนำรับจำนำเนี่ยโอ้โหได้เป็นล้านเลยขายหน้าหนึ่งอะ
ครับ ปีหนึ่งเหรอ
ปีงอะหน้าเดียว
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งอะ
มันปีหนึ่งสองรอบ
ก็เพราะว่า ขาย สองรอบก็ขายข้าวได้ ไร่ละ ไอ้น่ะเกียร์ละ 13,500 อ่ะ
ครับ
3,500 13,500อ่ะแล้วเราลงทุน 2,000 น่ะ
โอ้ทำนาปีหนึ่งได้เงิน2 ล้านเหรอ เอาละอันนี้เป็นเรื่องของการลดต้นทุนการทำนา
ครับ
นะฮะการขายข้าว
ครับ
อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าพอได้กำไรมาแล้ว มันก็ต้องมีเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบ
อ๋อ
นี่ได้ข่าวส่งลูกจบปริญญาโทถึง3 คน
ครับก็คือคนโตจบโทปรับปรุงพันธุ์พืช
ครับ
คนกลางจบโทเศรษฐศาสตร์ จบโทแล้วก็คนเล็กจบตรีเกียรตินิยมเศรษฐศาสตร์นะ แล้วก็ไปจบโทนิด้า
ไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆการบริหารจัดการในบ้านเนี่ยได้ข่าวว่าทำแบบรูปบริษัทเลย
ครับ ครับก็คือก็มีแบ่งสัดส่วนกันอย่างเช่นว่าแม่บ้านเนี่ยให้เป็นคนเก็บตังค์ไปเวลาเราจะใช้อะไรไปเบิก
ครับ คือแม่บ้านภรรยาของพี่เนี่ยเป็นคนดูแล
ใช่ จ้ะก็คือให้เขาเก็บตังค์เรา ให้เขาเก็บไปแล้วกันแล้วเราจะใช้อะไรเราก็มาเบิกเอา
ในครอบครัวเนี้ยได้เงินจากการทำนามาพี่ชัยพรได้มาเนี่ย
ครับ
ภรรยาจะเป็นคนจัดการหมด
ครับก็เป็นคนเก็บเนี่ยนั่นแหละ
ในรูปแบบบริษัท เปรียบไปเขาเป็นประธานบริษัท
ครับแล้ว
นี่ผมไม่ได้คุยกับประธานบริษัทเนี่ย
ก็ผมจะใช้ระบบที่ว่าเหมือนมีทุนสำรอง
ครับ
เหมือนว่าเวลาเรามีตังเนี่ยส่วนที่ใช้กับส่วนที่ไม่ได้ใช้ส่วนที่ไม่ได้ใช้ติดกระเป๋าไว้ถ้าเกิดไอ้ส่วนที่เราใช้เนี่ยหมดเนี่ยเราสามารถเอาเงินที่ว่าส่วนที่เราเก็บต่างหากนะ
เอางี้
เอามาใช้
ผมขอคุยกับประธานบริษัทได้ไหม
ได้
นี่ผมกำลังคุยกับลูกจ้างอยู่นะคุณผู้ชม
<laughs>
เดี๋ยวพาไปคุยนะครับว่าภรรยาชาวนาที่เขาทำนาแบบลดต้นทุนการผลิตแล้วได้เงินมาได้กำไรมาเนี่ยเขาบริหารจัดการยังไงถึงทำให้ชีวิต
ครับ
อยู่ได้แล้วก็มีความสุข แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่วิมลนะฮะภรรยาของพี่ชัยพรนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่ชัยพรเล่าให้ฟังได้กำไรจากการขายข้าวมาทำนามา เวลาได้กำไรมาแล้วพี่บริหารจัดการยังไงในครอบครัว
ก็ส่วนหนึ่งก็เก็บฝากธนาคารและอีกส่วนหนึ่งก็มีคนเขากู้มีโฉนดมีอะไรก็ให้เขากู้ไปแล้วก็ใช้อย่างประหยัด
ครับ ครับ
ไม่ฟุ่มเฟือย
พี่ชัยพรบอกว่า100 กว่าไร่เนี่ย ทำนาเองหมดเลยเหรอ
หมดเลยอ่ะ
ไม่จ้างใครเลย
ไม่ได้จ้างเลยจ้างในตอนรถเกี่ยวอ่ะ
ทำได้ยังไงพี่มันไหวเหรอ100 กว่าไร่ในความรู้สึกของผมผมว่าจะต้องโอ้เยอะขนาดนี้แล้วทำยังไง
ไหวก็เพราะว่ามันอยู่ที่เครื่องไม้เครื่องมือจะทำได้เร็ว ก็คือเช้าเช้าเนี่ยหว่านปุ๋ยเนี่ยก่อนกินข้าวเช้าก็ได้แล้ว10 ไร่ ถ้าจ้างเขาในไร่600 บาท10 ไร่เนี่ย600 บาทนี่เราทำเองเราไม่ต้องจ่ายแล้ว600
ต้องขยัน
ต้องขยัน
ก็ทำของเราทุกวันนี่แหละ
ทุกวันทุกวันวันละ10 ไร่10 ไร่ก็10 วันก็หมดแล้ว100 ไร่
เงินได้มาเนี่ยสตุ้งสตางค์ที่ได้มาเนี่ยเห็นบอกจัดสรรกันแบบเป็นลักษณะบริษัทอะไรเลยในครอบครัวเนี่ยพี่ทำยังไงพี่ทำยังไง
ก็ ตอนลูกเรียนก็ให้เรียนอยู่มัธยมก็ให้เป็นอาทิตย์เลยเคยใช้อาทิตย์เท่าไหร่ก็ต้องพอ อย่างนั้นนะถ้าเหลือก็ให้เขาเก็บไม่เอาคืน
ฮะ
ไปอยู่ที่มหาลัยก็ให้เป็นเทอมไปเลยเคยใช้เทอมเมื่อไหร่ก็ให้แล้วเหลือก็ให้เขาเก็บไว้เขาก็อยากได้เหลือเขาก็ใช้น้อยอีกส่วนหนึ่งเขาก็เก็บ
ครับ
ก็ใช้อย่างเงี้ยไม่ฟุ่มเฟือย
รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะพี่นะ รุ่นเราก็ยังทำนากันอยู่นี่มีลูก3 คนจบปริญญาโททั้งนั้นเลย มุมมองคนรุ่นใหม่เขามองยังไง ลูกหลานชาวนาเนี่ยเราเป็นห่วงไหมว่าจะมีใครมาสืบทอดต่อจากเราไหมเนี่ย
ก็มีลูกชายทำทกสอยู่เขาก็บอกอยากจะมาทำแต่ว่าคงไม่ได้ลงด้วยตัวเองคงจ้างเขาแล้วก็ทำเรียนแบบพ่อก็คงต้องจ้างเขามั่งว่าทำงานด้วย
ครับ อืม อืม
หลังจากพ่อทำไม่ไหวนะตอนนี้พ่อทำไหวก็ทำไปก่อน
ครับ
เห็นเขาพูดว่างั้นนะ
อืม
ก็ พอพ่อทำไม่ไหวแก่ชราเมื่อไหร่ก็เขาก็จะมา
อืมพี่ชัยพรเป็นห่วงไหมว่าจะไม่มีใครมาสืบทอดต่อจากเราทำนา
ก็คือตอนนี้ผมก็ถึงได้ว่าเวลาเกษตรกรเข้ามาหานะผมก็จะบอกวิธีการทำไปหมดเลย
ครับ
เพื่อว่าเขาจะได้มีทางออกถ้าเกิดเหมือนเป็นตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าเอาไปทำแล้วประสบความสำเร็จเดี๋ยวมันก็ขยายต่อไป
นี่นะฮะเป็น เรื่องของแรงบันดาลใจจากเกษตรกรชาวนาที่ความจริงแล้วพี่ชัยพรนี่
จบป .4
ป .4 จ้ะ
จบแค่ป .4 จบแค่ป
ครับ
.4 แต่ว่านี่กำลังจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่เป็นทั้งชาวนาอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะสิ่งที่ผมเป็นห่วงเหลือเกินนะพี่นะหลายคนอาจจะมีนาอยู่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้ให้เป็นสิบเป็นร้อยไร่ถ้าเขาจะไปขายทิ้งนี่มันน่าเสียดายไหม
ครับ
ขายไปเยอะแล้วแถวบ้านนะ เป็นของคนรวยที่อื่นนะ
อืม
หลายเจ้าเลยด้วย
ใช่ไหม
เขาบอกทำแล้วไม่มีกำไรไงทำแล้วก็ลงทุนไปเยอะเวลาขายข้าวราคามันถูก
ครับ
ขายแล้วก็ขาดทุนก็ปรากฏว่านาไร่ตัวเองหมด
อืม
จากเจ้าของนาเป็นต้องเช่าเขานาตัวเองขายแล้วก็เช่านาตัวเองทำมีแล้ว
เช่านาตัวเองอะทำ
โอ้โห
เช่านาตัวเองทำ
ครับ
มีแล้ว
นี่แหละฮะคือแรงบันดาลใจที่หวังว่าจะทำให้ท่านที่ทำนาอยู่นะครับมีกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันกันต่อไปนะฮะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะฮะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ นี่คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้นะครับที่เราพามาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาแบบลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ได้กำไรนะครับเชื่อว่าท่านที่เป็นชาวนาน่าจะพอมองเห็นภาพสำหรับการที่จะทำนาแล้วก็สามารถอยู่ได้สบายได้เป็นชาวนาที่รวยได้ก็ทำได้ พบกับเดินหน้าประเทศไทยได้ใหม่ทุกวันเวลา 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาตินะครับวันนี้ผมภาคภูมิ พันธุ์สถิตย์ลาไปก่อนครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ